ขนมแคมปัส ถ้าพูดถึงเรื่องขนมแคมปัสเนี่ยแคมปัสเป็นขนมกรุบกรอบ เออคือกูก็วาดได้แค่นี้นะ คือกูก็ไม่รู้จะวาดยังไงให้มันดูกรอบอะเอาเป็นว่ามันคือขนมกรุบกรอบที่เคลือบด้วยช็อกโกแลต และมีรสชาติที่หวานจากช็อกโกแลต และที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือองค์ประกอบของขนม ทั่วไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งอย่างนะที่ไม่เหมือนขนมปกติทั่วไป นั่นก็คือของแถมหลอกเด็ก กูเคยเสียตังค์กับสิ่งนี้ไปเยอะมาก ผมจำได้เลยว่าผมเคยซื้อแคมปัสมาเป็นสิบถุง เพื่อเอาเพียงแค่ของแถมมันเท่านั้นเอง เพราะว่าของแถมในตอนนั้นเนี่ยมันคือเหรียญโปเกมอนฮะ มันไม่ใช่เหรียญกระดาษแบบกระลุยโถยนะ มันเป็นเหรียญเหล็กเลยนะ เพราะไอ้สิ่งนี้นี่แหละฮะที่ทำให้ผมเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก และตัวหมาแม่งก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ และใครที่อ่าทันของแถมแบบอะไรบ้างก็สามารถเม้นบอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบายจ้า